สำหรับประเด็นเรื่องการปฏิรูปตำรวจนะครับ ในมุมมองของท่านควรจะไปทำในทิศทางใดครับ
ครับ อย่างที่ผมเคยพูดเสมอเนี่ยนะฮะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่เข้าใจคำว่าปฏิรูป นะครับจริงเรื่องคำว่าปฏิรูปเนี่ยไม่ว่าจะปฏิรูปนะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยอำนาจศักดิ์เป็นมุขหรือการปฏิรูปองค์กรราชการอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเอกชนนะเขาปฏิรูปอยู่สองอย่าง คือหนึ่งคนสองระบบนั่นเองใช่ไหม อย่างเราเห็นรัฐบาลพูดอยู่ตอนนี้จะปฏิรูปตำรวจ เราตำรวจไปขึ้นกับผู้ว่าดีไหม ไปพูดกับ กระทรวงยุติธรรมดีไหมอะไรเงี้ย มันนี่คือเรื่องระบบ นะแต่ว่าก็ไม่ได้สาระอะไรหรอก นะเพราะผู้ว่าไปอยู่จังหวัดมันก็ไม่มีเงินเดือนให้ตำรวจอยู่แล้วคิดได้ไงใช่ไหม นะค่าใช้จงใช้จ่ายต่างๆอีกไม่มีปัญญาหรอก นะส่วนยุติธรรมก็ถอยหลังเข้าคลองวัตกรอยู่กระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะเราออกมาแล้วนะแล้วจะไปอยู่กระทรวงยุติธรรมมันก็ย้อนหลังกลับเข้าไปอีก ปัจจุบันเนี่ยตำรวจขึ้นกับนายกรัฐมนตรีใช่ไหมตั้งแต่สมัยปีสี่เจ็ดแล้วสมัยผมก็ขึ้นกับนายก
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมีอะไรผมก็คุยกับนายกไม่ได้คุยกับรัฐมนตรี
ครับ
ใช่ไหมคุยกับนายกตกลงโอเคกันเรียบร้อยก็ดำเนินการได้เลยมันง่ายมันพัฒนาเร็วแต่ไปถ้าขึ้นกับกระทรวงก็ต้องคุยกับรัฐมนตรีรัฐมนตรีเห็นด้วยไม่เห็นด้วยถึงเห็นด้วยก็ยังช้าต้องไปคุยกับนายกอีก
ครับ
เป็นขั้นเป็นตอนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งแล้วไปรวมอยู่มันอยู่กับพลเรือนคนละระบบฮะ ถ้าเอากระทรวงกลาโหมฐานบกไปอยู่กระทรวงศึกษาเป็นไง เอาไหม
ครับ
เอาฐานเรือไปอยู่กระทรวงแรงงานเป็นไง ใช่ไหมมันมันไม่ใช่มันคนละระบบกันแล้วตำรวจไปอยู่กับพลเรือนเนี่ย มันไม่ได้หรอกนะคนละเรื่องกันอะไร นะทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องที่จะพูดเนี่ยนะก็สมมุติเรื่องคน
อืม
นะ ผมปฏิรูปแล้วตั้งแต่ผมเป็นผบ.
ครับ
นะครับเดิมเนี่ยดั้งเดิม เลยเนี่ยพลตำรวจเนี่ยเขารับอะไรหรือเปล่าป สี่
อืม
นะแล้วก็เลยมามสามมสสาม
ครับ
นะต่อมาก็มารับพวกมมหกเป็นในสิบ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
พอมาถึงยุคผมเนี่ย เด็กเซเว่นมันก็จบปริญญาตรี คนขับแท็กซี่ก็จบปริญญาตรีกันเยอะแยะ
ครับ
ใช่ไหม ใครต่อใครก็จบปริญญาตรีกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้การศึกษามันขยายกว้างขนาดนี้ใช่ไหมแล้วเรายังทำไมยังโง่ไปรับมหกมาเป็นตำรวจอีก
อืม
เนี่ยผมคุยกับตำรวจมหกคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกนะแต่คุยตำรวจปตรีมันยังรู้เรื่องมั้งเพราะเรียนเหนือกว่ากันทั้งสี่ปีถูกไหม
ครับ
อายุอานามก็สูงกว่าตั้งสี่ปีใช่ไหม นะมายุคผมเนี่ย อ่ะ กองบัญชาการศึกษาเสนอมารับสมัครบุคคลเข้าไปในสิบตำรวจวุฒิมหก ผมก็เลยบอกเฮ้ย เด็กเซเว่นเขาก็ปริญญาตรีกันแล้วแท็กซี่ก็ปริญญาตรีคุณยังรับมหกเหมือนเดิมนะไม่เอาไปเอาปริญญาตรี แล้วก็งงๆนะเพราะเคยทำกันมาอย่างนี้พวกนี้ไม่เคยคิดนอกกรอบไง พองงๆกันผมก็บอก เฮ้ย แล้วปริญญาตรีไปจบมหกเปล่า จบครับอ่ะแล้วมันผิดตรงไหนล่ะ
อืม
อ่าใช่ไหมก็เลยทำมา
ครับ
ในรุ่นผมเนี่ยในรุ่นที่ผมเปิด เนี่ยนะ รับปริญญาวุฒิที่วุฒิปริญญาตรีเข้ามาเป็นข้าราชการตำรวจยศสิบตำรวจตรีนะน้องเชื่อไหม มีสมัครแสนกว่าคน
อืม
นะเห็นไหมแล้วบุคคลภายนอกเนี่ยที่เขาเป็นทนายความมาแล้วนะเป็นเลขานุการบริษัทเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรต่างๆเนี่ยยังอยากเป็นตำรวจเยอะนะอาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่คนอยากเป็น นะทีนี้เราเสือกรับคนที่มีคุณภาพต่ำมันก็ผลจะเป็นอย่างนี้ไงแต่มีคุณภาพสูงก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นในสิบรุ่นนั้นโอ้โหมีคุณภาพมากนะครับแล้วเราก็เปิดโอกาสที่เขาเจริญก้าวหน้าต่อไป
ครับ
ส่วนสัญญาบัตร ปกติเขารับวุฒิปริญญาตรีใช่ไหม
ครับ
ไม่ว่านิติศาสตร์รัฐศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์นะหรือวุฒิอื่นๆที่ต้องการใช้นะปริญญาตรีเป็นในร้อยใช่ไหม
ครับ
ยุคผมเอาพวกจบปริญญาโทหมด กับเนติบัณฑิต ใช่ไหมก็เข้ามาเราก็ได้ในสิบที่มีคุณภาพ
อืม
ได้ในร้อยที่มีคุณภาพ
อืม
ผมว่าเราจะปรับโรงเรียนร้อยตำรวจเพราะเมื่อเรารับปริญญาโทมาเป็นร้อยตำรวจตรีแล้วนักเรียนร้อยตำรวจจบปริญญาตรีจะเป็นร้อยตำรวจตรีได้ไงมาลักลั่นกันนะก็มีแนวคิดกำลังเริ่มจะทำพอดีสมัครย้ายผมซะก่อน นะครับ ที่คิดจะทำก็คือรับบุคคลที่มีวุฒิปริญญาตรีโดยเฉพาะทางด้านนิติศาสตร์เข้ามาใช่ไหมเขาเรียนกฎหมายมาแล้วเราไม่ต้องให้เขาเราให้วิชาการตำรวจที่ยังขาด
ครับ อืม
เช่นวิชาการสืบสวนสอบสวนการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะครับการฝึกแบบตำรวจการรบในป่าการใช้อาวุธ
ครับ
การต่อสู้ป้องกันตัวพิสูจน์หลักฐานจิตวิทยาสังคมวิทยาอะไรต่างๆเนี่ยสองปีให้เขาแล้วก็ให้ปริญญาโทมา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตำรวจนะที่เดิมที่ผมตั้งใจไว้แล้วผมเริ่มทำไปส่วนหนึ่งก็คือชั้นประทวนจบปริญญาตรี ชั้นในร้อยจบปริญญาโท แค่นี้ เหนือกว่าทุกกระทรวงทุกวงกรมไหม
อืม
เหนือกว่าทหารไหม
ครับ
นี่คือการปฏิรูปคนไง ใช่ไหมแล้วจริงๆมันไม่ได้หยุดแค่นี้นี่เป็นเริ่มต้นเพียงการรับเข้ามาเป็นข้าราชการตำรวจเองแต่พอบรรจุที่จะเป็นข้าราชการตำรวจแล้วเนี่ยเราก็ต้องปรับปรุงหลักสูตรที่จะอบรมให้ความรู้เขาต่อเนื่อง
ครับ
จนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต่อไป อีกใช่ไหมเพื่อให้สอดคล้องกับนั้นเขานี่คือการปฏิรูปคนใช่ไหมแต่พอผมพ้นมานะไอ้พวกสมองหมาทั้งหลายมันก็กลับไปเหมือนเดิมอีก
ครับ
นะจนกระทั่งปัจจุบันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเหมือนเดิมทีนี้ปฏิรูปองค์กร
ครับ
นะตำรวจที่แต่เดิมอยู่ในกระทรวงมหาดไทยนะนะ มันวิวัฒนาการออกมานะ มาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะแล้วก็มีการกระจายอำนาจไปยังภาคต่างๆนะ
ครับ
แต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องนะตามพรบตำรวจแห่งชาติปีสี่เจ็ดหรือแม้กระทั่งคำสั่งคสชเนี่ยนะ ก็คือว่า นายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานกตล
อืม
ใช่ไหมปัจจุบันคำสั่งคสชก็นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตลถึงแม้จะมอบหมายให้คุณประวิตรมาเป็นประธานกตลก็ตามใช่ไหมมันก็มาจากการเมืองถูกไหม
ครับ
อ่ะ เดิม ให้นายกรัฐมนตรีการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะเดิมให้ นายกรัฐมนตรีคัดเลือกจากข้าราชการยศพลตำรวจเอก
ครับ
นะ แล้วก็เสนอชื่อ เพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้ง เพราะฉะนั้นจเรตำรวจแห่งชาติรองจเรตำรวจที่ปรึกษาก็เป็นผบตรได้ ใช่ไหม แต่ปัจจุบันคำสั่งคสชให้ ดูดูว่ามันจะดีขึ้นนะแต่ความจริงมันก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกมันเป็นการหลอกเขา ให้ผบตรคัดเลือกจเรตำรวจแห่งชาติและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตัดที่ปรึกษาไปแล้ว นะ นะเสนอนายกนะเพื่อพิจารณาโปรดเกล้าความจริงก็สั่งกันนั่นแหละ เอาละเอาแค่นี้เอาแค่การแต่งตั้งผบตรเมื่อการเมืองมีอำนาจ
อืม
นะผบมันก็ตกอยู่ใต้อำนาจการเมืองใช่ไหม
ครับ
เขาจะสั่งซ้ายหันขวาหันเขาจะสั่งแต่งตั้งยังไงเนี่ย กูทำได้หมดอ่ะมึงไม่ทำตามมึงก็ไป
ครับ
ถูกป่ะ อย่างเงี้ย เราเรามันจะดีได้ไงปฏิรูปตรงนี้ก็คือนายกต้องถอยออกไป
ครับ
นะให้ตำรวจเขาจัดการกันเอง นั้นคนที่จะเป็นผบตรเนี่ยนะเขาก็ทำงานมาถูกไหมตั้งแต่ในตำรวจร้อยตำรวจตรีเรื่อยๆขึ้นมาจนเป็น รองผบตรหรือจเรตำรวจแห่งชาติ ยศพลตำรวจเอกใช่ไหม สามเกือบสี่สิบปีถูกไหม ฉะนั้นตำรวจทั้งประเทศเนี่ย เขาจะเห็นว่าเฮ้ยคนนี้เป็นไงผู้บัญชาคนนี้เป็นไงผู้บัญชาคนนี้เป็นไงผู้บัญชาเป็นไงนะก็ให้เขาเลือกตั้งผู้บัญชากันเองสิ
อืม
ใช่ไหมให้เขาเลือกตั้งผู้บัญชากันเองเอาละถึงเวลาก็ใครอาวุโสเบอร์หนึ่งก็เบอร์หนึ่งเบอร์สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างเงี้ยส่งไปสถานีตำรวจให้เขาลงคะแนนเลือกกัน แป๊บเดียวได้หมดแล้วสถานีตำรวจนี่แหมลงแค่เจ็ดคนเลือกมาคนหนึ่งเป็นผบใช่ไหมได้แล้วรวมกันทั้งประเทศนะใครได้รับความไว้วางใจจากข้าราชการตำรวจก็จะได้เป็นผบตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ มันเป็นเรื่องประชาธิปไตยด้วย
ครับ
นะ การเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นผบตรคนนี้ก็จะมีอิสระ
ครับ ครับ
ในการบริหารราชการ นะไม่ต้องมารับคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีถูกไหมก็ทำงานได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองความคิดของตัวเองได้ไม่ถูกการเมืองเข้ามาบังคับ
อืม
อีกส่วนหนึ่ง คือคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ปัจจุบันเนี่ย คำสั่งคสชนะบอก คณะกรรมการข้าราชการตำรวจประกอบด้วยคำว่าประกอบด้วยต้องมีให้ครบนะ มีอยู่สี่ข้อ นะ หนึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นี่นายกรัฐมนตรีไม่เข้ามาประชุมกตลเลยส่งคุณประวิตรมาเป็นประธานกตลถามผิดไหม เขาไม่ได้บอกนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานกตลนะเขาฟิกว่านายก
ครับ
เป็นประธานกตลแล้วคุณประวิตรคุณเป็นใครเข้ามาในประธานเถื่อนนะ ผิดกฎหมาย นะครับ อ่ะ ข้อสองก็บอกไว้ชัดเจนเลยผบตรเป็นรองประธาน ยิ่งชัดเจน นะเข้าไปอีกว่าเนื่อนายกไม่มาพผบเขารองก็ทำหน้าที่ นายกติดภารกิจไม่มาก็ได้ผบก็ทำหน้าที่แต่คุณส่งคุณประวิตรมาทำไมใช่ไหมอ่ามีข้อสองที่ถูกนะข้อหนึ่งอ่ะผิดแล้วข้อสองถูกข้อสามเจรตำรวจแห่งชาติรองจะไอ้ รองผบตรเลขากพเป็นกรรมการโดยตำแหน่งอาจถูกข้อสี่กรรมการผู้ทรงวุฒิซึ่งได้รับการคัดเลือกสรรหาและเสนอวุฒิสภานะให้ความเห็นชอบ ข้อสี่ยังไม่มีเลยจนถึงปัจจุบัน แล้วมันประชุมกันสามข้อ สองข้อถูกสองข้อแรกผิด ข้อสี่ไม่มี กตลผลการประชุมไงใช้ไม่ได้ ใช่ไหม
ครับ
เอาล่ะทีเนี้ย นะ ถ้าจะให้องค์กรตำรวจดีนายกต้องถอยออกไปเพราะการเมืองเข้ามาแทรกนี่ถูกไหม มันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยนายกต้องถอยยอมเสียสละประยุทธ์เสียสละไหม ใช่ไหมถอยไปเลยแล้วก็ออกคำสั่งคสช.ใหม่ก็ได้ไม่ต้องผ่านสภาให้ประธานกตลเนี่ยนะ มาจากอดีตผู้จัดการตำรวจคือประธานกตลต้องอาวุโสกว่าผบใช่ไหม
ครับ
ก็มาจากอดีตผู้จัดการตำรวจแห่งชาติที่ข้าราชการตำรวจสมมุติระดับผู้กำกับขึ้นไป นะ ลงคะแนนนะเลือกตั้งนะใครชนะก็มาเป็นอย่างสมมุติผม อยากจะไปทำหน้าที่ประธานกตล
ครับ
อ่ะใครต่อใครที่เป็นอดีตผบตรอยากทำก็ไปสมัครกับเขา แล้วให้ข้าราชการตำรวจเนี่ยระดับผู้กำกับขึ้นไปเลือก
อืม
ครับใครได้คะแนนสูงสุดก็เป็นประธานกตล
ครับ
นี่ประธานกตลเนี่ยก็จะอิสระนะปลอดจากการเมือง การเมืองก็มาสั่งไม่ได้ซ้ายขันขวาหัน มาประธานกตลก็จะแต่งตั้งผบตรไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของตำรวจที่เขาจะแต่งตั้งกัน
ครับ
ดังนั้นการบริหารการอะไรต่างๆมันก็จะดีขึ้น
ครับ
นะครับรวมทั้งการจัดส่วนราชการอะไรอะไรไปอยู่ไหนไหนนั่นมันก็จะดีขึ้นซึ่งผมทำไปหมดแล้วล่ะผ่านกฤษฎีกาตรวจสอบถูกต้องสมัครย้ายผมไปสำนักนายกวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ หนังสือของกฤษฎีกามาวันที่สามมีนาหลังไป สามสี่ วันนั่นเอง นะคุณพัชรวาทก็เลยเก็บใส่ลิ้นชักไว้ก็เลยไม่ได้ใช้มาจนปัจจุบัน นะเพราะฉะนั้นเรื่องระบบ กับองค์กรนะต้องทำ นะควบคู่กันไปแต่ไม่ใช่ทำลักษณะอย่างนี้นะองค์กรตำรวจเขาพัฒนามานานแล้วเขาดีแล้วเนี่ยเพียงแต่ว่าอันไหนมันไม่สมก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย นะบางทีคุณปรับให้แย่ลงอีกยกตัวอย่างนี้ นะแต่ก่อนเนี้ย ผมจบใหม่ๆนะเดิมบ้านเมืองมันจะไม่เจริญนะคดีความก็ไม่มาก ผมจบใหม่บรรจุเป็นรองสารวัตรสืบสวนสอบสวน ที่บางยี่เรือเนี่ยนะ
ครับ
ผมทำหน้าที่ทั้งสืบสวนด้วยทั้งสอบสวนด้วยทำหมดทุกอย่างเห็นไหม นะแต่ปัจจุบันนี้เขาแยกพนักงานสอบสวนออกมานี่คือการพัฒนา เขาแยกพนักงานสอบสวนเลยไอ้สารวัตรสืบสวนสอบสวนก็เป็น หาหา งานมาช่วยงานสอบสวนนี่ไปสืบไปจับอะไรต่างๆเนี่ยนะ รวมทั้งปกครองรวมทั้งป้องกันก็แยกเพราะบ้านเมืองเจริญขึ้นคนมากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเขาแยกมาตอนนี้กลับ
ครับ ครับ
ไปยุบเขาอีก นะ ไอ้พนักงานสอบสวนก็ หายไปไหน ไม่มีใครเป็นพนักงานสอบสวนแล้วก็ตั้งคนนู้นมาคนนี้มาเป็นไม่เป็นมั่ง ประชาชนก็เดือดร้อนที่เนี่ยนะ พอคุณภาพแย่ คุยกับอัยการก็ไม่รู้เรื่องคุยกับศาลก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ
นะที่ผมเอาเนติบัณฑิตมาทั้งหมดเกือบห้าร้อยคนเนี่ยผมต้องการให้งานสอบสวนของตำรวจนี่มันแข็งแกร่งขึ้น
ครับ
เข้าใจไหมคุยกับ อัยการก็วุฒิเดียวกัน
ครับ
คุยกับผู้พิพากษาก็วุฒิเดียวกัน
ครับ
ใช่ไหม นั่นเป็นเป็นอย่างนั้นนะแต่แม่งกลับ ยุบลงมาอีก
ครับผม
นะ มันแย่ลงอ่ะ
ครับครับ
นะ นะเพราะฉะนั้นถ้าอยากไปดูตำรวจต้องมาถามผม
อืม
นะ
ครับผม
นะถึงจะรู้เพราะผมของจริง ผมเริ่มงานพัฒนามาตั้งแต่เด็ก นะครับ นะไม่ใช่ว่าเหมือนผู้ใหญ่ในปัจจุบันมันค่อย ไปตรวจที่เกิดเหตุแย่งผลงานลูกน้องออกทีวีกันอยู่นั่นนะมันถึงไม่เป็นงานทันที
ครับ